ไปไหน จะไปไหน มานี่เลยอ้วน ไปไหนมานี่เลย แม่อยู่นี่ อืมฟังเสียงอ่ะ แม่อยู่ไหน เปิดแม่อยู่นี่ก็มานี่ดิ ไปทำไมตรงนู้นน่ะ ไม่ต้องไปเฝ้าต้นไม้เลย แม่นั่งร่อนทรายอยู่ อ้วนจนหลังใหญ่เลย ผ่านมาได้แวะหาพี่หงอกมันแวะหาได้ที่ไหนเล่า ฮะ ตัวอ้วนมาก นั่งนี่หลังเบ้อเร่อเลยหลัง อย่างใหญ่อะอ่ะไตเอียมา ไตเอีย สิเอาสิเอาสิ อืม อืม อืมแต่เอียก็ร้อง เบิร์ดก็นอนถึงแต่เอียเดินกลับค่ะ เดินกลับ เอาไงล่ะ ปื๊ดมันจำเอียได้แต่เอียจำปื๊ดไม่ได้อะ เออตายแล้วลูก ไปเข้าบ้านกับแม่ไป แม่ทำทรายเสร็จแม่จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วลูกมันเย็นมากแล้วเนี่ยแล้วเสร็จแล้วแม่ต้องลงมาทำบ้านให้พวกหนูอีก ไปแล้วไปแล้วปื๊ดไป ไปลูกไป อ้วนมาก เป็นสิบโลแล้วมั้งคะ ขนาดผักบุ้งเล็กกว่าผักบุ้งหกโลแล้วปึ๊ดไม่ปาไปสิบโลเหรอ ไปลูกไปเข้าบ้านไป ไปอยู่กับแม่ไป แต่เอียอยู่นู่นค่ะ ไปแล้วเอียไปแล้วไปเข้าบ้านกับแม่ไป ไปลูกไป อ้วนนะอ้วนเข้าบ้านกับแม่ไปอ้วนไปเข้าบ้านกับแม่นะลูกนะไปนะ เข้าบ้านกับแม่นะอ้วนนะโอ้โห ขนเงาวับนะคะเงาวับลื่นเงาวับลื่นไปเข้าบ้าน มานอนรอนะคะแต่ก็ขู่ เอา อ่ะลูกอ่ะ มากินมาเร็วเป็นไงล่ะเห็นไหมคะว่าหล่อไหมนี่ นี่นี่นี่มา รอเราขึ้นเห็นไหมคะ เอากินซะเร็วเข้าหกโมงจะครึ่งแล้วลูก ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก้าวหนึ่งมันก็ถอยเข้ามาก้าวหนึ่ง อ้อมออกมาช้า คุณแม่ไม่กิน ไอเอียกินทางนี้ไปแล้วนะคะเหลือเศษๆมันไม่กิน
เอ้าไม่กินเหรอเนี่ย
คุณแม่ไม่กิน
ทำไมคุณแม่ไม่กินอ่ะ
ไม่รู้เขา
เป็นไรอ่ะ
เกิดเบื่ออาหารแล้วมั้ง นภานี่มารอแต่วันนี้เจ้าหมื่นนะคะ พี่สาวเจ้าปื๊ดตัวแสบ
คุณแม่ไม่กินข้าวเหรอ
คุณแม่ไม่ยอมกิน วันนี้คุณแม่ขี้เกียจกิน
หิวหรือเปล่า
ไม่รู้มัน แต่มันก็ไปนั่งรอนะรอเรามานะพอเราเดินมาก็ตามมา
เบื่ออาหาร
คือไปนั่งรอแต่ไม่กิน รอที่บ้านนู้นน่ะ
เบื่ออาหารเปล่า
รอ รอแล้วก็เดินตามมา
เอาเอาเดี๋ยวกินไหม
ไม่กินเอง
เดินไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
ครุฑกับนาค
หมอกนั่งดูทีวีค่ะ
เป็นพี่น้องคนละแม่ แต่แม่ของทั้งคู่เนี่ยไม่ถูกกัน
<laughs> สงสัย
แม่ของครุฑ เลยไปขอพรกับฤาษีที่เป็นพ่อว่า ให้ลูกของตัวเองเนี่ย กินนาคเป็นอาหาร พอพวกนาคโดนกินบ่อยๆก็เลยคิดหาวิธีแก้ด้วยการกินหิน
<laughs> สงสัย หน้าตาเลิกลัก พี่หมอกนอนดูทีวีซะงั้นค่ะ นอนดูทีวี <laughs> ไม่ขยับเลย อ่ะน้องฟ้านอนด้วยน้องฟ้านอนดูด้วย น้องฟ้าสงสัย <laughs> สงสัยแล้วค่ะ <laughs> คราวนี้มามุงดูแล้วสามตัวแล้วค่ะ <laughs> สงสัย <laughs> พี่เมฆพี่เมฆเล็งอยู่นู่นค่ะ เอ้าพี่เมฆไม่สงสัยเหมือนน้องเหรอลูก ฮะพี่เมฆไม่สงสัยเหมือนน้องเหรอลูก เอ้า สงสัยไหมลูก มุดเข้ามุดออกตรงขาแม่ <laughs> เริ่มเกาะแล้วค่ะสงสัย ไอ้นกเมื่อกี้เป็นอะไรไอ้นกตัวเนี้ย ไอ้นกตัวนี้มันชวนสงสัย <laughs> แม่ดูแม่ก็ขำพี่เมฆพี่เมฆจะหาอ๋อหาหนูหนูหายหนูหายไปไหนแล้วลูกแล้วหนูไปไว้ไหนอะ ไปดูไอ้ลุงดิฮะ <laughs> พี่เมฆเขาหาหนูเขาหนูเขาหายค่ะเขาไม่สนใจอย่างอื่นเลยนอกจากหนูของเขาหนูเขาหายไป พี่หมอกพี่หมอกมานั่งด้วยแล้วเอาละพี่หมอก พี่เมฆทำไมล่ะลูกหาหนูอะหนูหนูหาย <laughs> เอาละค่ะ ปีนกันละ อยู่ไหนแล้วลูกหนูหนูอะ สี่ตัวเกาะแล้วค่ะ ไปไหนอะลูกแล้วหนูเอาไว้ไหนอะ
บัตรเครดิตที่ให้คุณทำตามฝันแบบผ่อนศูนย์เปอร์
สงบสุขชั่วคราว กลัวปลากลัวเสียงปลาปลาตัวใหญ่ <laughs> สงบศึก ไม่ทะเลาะกันพี่เมฆไม่สนใจอะไรเลยนะคะเนี่ยวนเวียนอยู่กับแม่เนี่ยเพราะว่าหนูหายเนี่ยจะให้แม่หาหนูให้ ไอ้หนูไปไหนล่ะลูก <laughs> น้องฟ้านั่งจ้องเลยค่ะ <laughs> ปืนนั่งดูตาแป๋วเลยค่ะ <laughs> พี่เมฆดูสิคะเนี่ยสองตัวเนี่ย หาหนูกันวุ่นวายเลยพี่เมฆหาหนูอยู่กับแม่เขาเคลียร์แม่อยู่เนี่ย หืม หืมพี่เมฆทำไมล่ะลูกฮะฮะ มันทำไมนักหนาล่ะลูกบอกสิอือหือ น้องฟ้า พี่เมฆไม่สนใจจริงๆนะคะเขาหาแต่หนูเขาเนี่ย เขาไม่สนใจแล้วเขามองซ้ายมองขวาเนี่ยมองแงบแงบแงบว่าหนูเขาไปไหน แล้วหนูเอาไว้ไหนอะลูกเดี๋ยวแม่หาให้ ขี้เกียจลุกละจะนอนเล่นละนั่นเมื่อกี้เนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในซอกนู้นมันเข้าไปตีนะแม่อ้อมลากลากมันออกมาสองรอบนะไอ้ลุงแล้วก็เข้าไปตีปึ๊ดอะ ตีจริงๆหางเหิงฟูไปหมดเลยเนี่ยเห็นดูมันเดินดูมันเดิน <laughs> เห็นมันก็ขำมันเลยค่ะ ตัวร้ายจริงๆ
ก็เพราะว่ามีพญานาคคอยคุ้มครอง
หนูหายค่ะ มาเดินข้าม
แม่จ๋า
หนูมันหาย
พญานาคที่พนมนาคาศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะจ๊ะ มีอยู่ปีหนึ่งพายุมันเข้าน้ำท่วม
พี่เมฆนี่เขาตลกดีนะ
นาล่มจนข้าวชาวบ้านแถวนี้เสียหายหมดเลยจ้ะ
ฮะ
แต่ว่าที่พนมนาคาไม่เป็นอะไรเลย
น้องฟ้า
หนูอะ
มาดูอะไรเนี่ย
อยากไปกราบนาคเทวาลัยที่พนมนาคาตั้งนานแล้ว คราวนี้จะได้ไป
ขนปิว
ไปที่พนมนาคานะครับ ได้ยินว่าทางอำเภอจะส่งทีมหมอมา
พี่บอก
ใช่ครับ พวกเรากำลังไปรักษาเด็ก
แม่อ้อมก็นั่งดูหนังเลยนะคะยามว่าง
คุณไม่เชื่อ
แอบน้องแอบน้อง แอบน้อง ดูค่ะ
ฉันต้องไป
ดูนั่งเฝ้าปื๊ดดูนี่ค่ะดู หางฟูเฝ้าปื๊ด
อันตราย
ปื๊ดอยู่ในนี้โถน่าสงสารลูกเอาแม่มาเห็นไหมพอแม่มาแน่แน่แน่เดี๋ยวเถอะไอ้นั่นเห็นไหมเห็นไหมปัดเดี๋ยวเถอะนะ
พยายาม จะอันตราย
อืม อืมอืม
ขอบคุณนะคะ
ดูเอาแล้วกัน
แต่ยังไง
ดูเอาแล้วกันเนี่ยดูเอาแล้วกัน
งานของฉันให้เรียบร้อย
ผมไม่มี
มันอะไรนักหนาก็ไม่รู้ฮะ
ว่าทำไมท่านไม่บอกประชาชนให้งานเรียบร้อยแล้ว
ฮะ อะไรนักหนาฮะ
คนที่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องนี้
ฮะ
ไม่ใช่กำนัน แต่เป็นหมอผ่าตัด
อืม